อัญญาบอนสีสวัสดีครับ อี พี นี้ อี พี ที่สามร้อยสี่สิบเอ็ดมาพบกันใน ไม้เก่าไม้โบราณไม้ป้าย สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาแบ่งปันในไม้ส่วนของไม้ด่างไม้โบราณไม้ป้าย ในราคาเบาๆ ก่อนนำเสนอขออนุญาตชี้แจงในการจัดส่งนะครับเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางครอบแก้ว แพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุโดยไปรษณีย์ไทยส่งแบบ อี เอ็ม เอส ระยะเวลาในการจัดภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางภาคตะวันออกใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันขึ้นอยู่กับพื้นที่ทำการของไปรษณีย์ ส่วนของภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วัน ในกรณีที่ไปรษณีย์ไปส่งวันเว้นวันก็จะช้าลงไป บ้างบางครั้งนะครับหนึ่งวัน สำหรับไม้ที่ลูกค้ารับไปนะครับเป็นไม้ไซส์แข็งแรงแล้วนะครับสามารถวางไว้ที่บ้านนะครับ สองถึงสาม วันสังเกตอาการถ้าหากน้องเขาสดชื่นดีนะครับ สามวันสามารถอัพไซส์กระถางได้เลยแต่ถ้าหากเขา มีอาการเหี่ยวเฉาหรือยังไงนะครับรบกวน ดูแลน้องต่ออีกสักระยะหนึ่งให้เขาแข็งแรงนะครับแล้วค่อยทำการอัพไซส์กระถาง ในส่วนของไม้ของเราที่ทำการจำหน่ายนะครับก็จะไซส์คลุมกระถางแบบนี้นะครับสังเกต ใบเขาจะเลยออกมาจากกระถางแล้วก็จะมีรากแบบนี้ เป็นไซส์มาตรฐานที่เราจำหน่าย ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศร้อนนะครับในการจัดส่งอาจจะมีทิ้งใบบ้างในช่วงใบล่างนะครับ ถ้าใบล่างทิ้งใบเป็นเรื่องปกติแต่ถ้า ยอดของเขาทิ้งใบนะครับ เหี่ยวเฉา แสดงว่าผิดปกติก็สามารถแจ้งทางเรามาได้ หากลูกค้าได้สั่งซื้อไปแล้วได้รับสินค้าแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนแกะบอนสีที่อยู่ในแก้วที่ครอบนะครับออกจากกล่องก่อนนะครับให้เขาได้รับแสง เขาจะได้ไม่ยืดและก็ ไม่ทิ้งใบ หลังจากนั้นพักไว้ในที่ร่มถึงตอนเย็นนะครับค่อยทำการแกะน้องออกจาก แก้วที่ครอบ แล้วทำการ แช่น้ำไว้ หนึ่งวันนะครับ เย็นๆพรุ่งนี้ค่อยลดระดับน้ำลงเหลือในปริมาณหนึ่งเซนติเมตร แช่น้ำครึ่งกระถางไว้ หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนนะครับ ขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ที่ ผู้ที่ทำการอัพไซส์กระถางอัพไซส์กระถางเปลี่ยนกระถางหรือย้ายกระถางนะครับ แนะนำให้ทำในช่วง เย็นๆนะครับช่วงเย็นเนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศร้อนทำตอนเช้านะครับน้องเขาต้องทนแดดความร้อนไปทั้งวัน เขาอาจจะเหี่ยวเฉาไม่สวยได้ แต่ถ้าทำตอนตอนเย็นนะครับ ตอนกลางคืนก็มีเวลาพักตัว บอนสีของเราจะได้สวยงาม สำหรับใครที่เลี้ยงบอนสีในตู้ช่วงนี้นะครับ อุณหภูมิสูงเกิน สี่สิบ องศาควรหรี่ตู้ให้ลมเข้าด้วยนะครับ เพื่อให้น้องบอนสีของเรานะครับ ไม่โดน ไอความร้อนเยอะเกินไป หรี่ตู้บอนสีเพื่อให้ อุณหภูมิในตู้บอนสีลดลง โดยส่วนใหญ่ที่อุณหภูมิในระดับผิวน้ำที่อยู่ในตู้บอนสีนี้ จะอุณหภูมิประมาณ สามสิบหก องศา แต่ถ้าเราปิดตู้ไว้ทั้งหมดเลยจะขึ้นไปถึง สี่สิบสาม องศา เท่าที่ทางอัญญาบอนสีเคยวัดนะครับ อุณหภูมิจะขึ้นไปถึง สี่สิบสาม องศา ถ้าเราเปิดตู้ไว้ก็จะประมาณสัก สามสิบแปด หรือ สามสิบเก้า องศา ก็จะช่วยได้ในส่วนหนึ่ง การหรี่ตู้ เราไม่ได้เปิดทั้งหมด เปิดสูงๆ เราเปิดประมาณสัก สองถึงสาม เซน เพื่อให้ลมสามารถพัดผ่านได้ อากาศข้างในนี้ก็จะไม่อบอ้าวมากเท่าไหร่ มีความชื้นแต่ว่าไม่ได้อบอ้าวมาก แต่ไม่ได้เปิดทั้งหมด เปิดประมาณหัวและท้าย ทำเพียงทำแค่นี้นะครับ บอนสีของเราก็จะสดชื่นและก็สวยโตเร็วขึ้น ถ้าเราปล่อยให้อากาศในตู้ร้อนๆ บอนสีของเรา ก็จะชะงักการเจริญเติบโต แต่ยังไม่ถึงขั้นช็อตนะครับ แต่ถ้าช็อตนี่คือยอดใหม่ไม่ขึ้นยอดใหม่เน่า หรือไม่ขึ้นเลยก็จะหยุดไปเป็นเดือน การเจริญเติบโตในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับ ถ้าอากาศร้อนๆ เขาก็จะชะงักไปนิดนึง แต่ถ้าช่วงไหนที่มีฝนตกลงมาอากาศเย็น เขาก็จะพุ่งขึ้นมาอีก ไม่ใช่ว่าอยู่ในตู้แล้วจะ ดีเสมอไป ควรรักษาอุณหภูมิให้เขาด้วย เขาเพื่อเป็นการ ให้เขาเติบโตอย่างต่อเนื่อง สำหรับลูกค้าที่ทำการทักซื้อสั่งซื้อบอนสีมาทางทางไลน์นะครับ เห็นพ่อค้ายังไม่อ่านนะครับ ก็อย่าเพิ่ง กังวลใจนะครับ เพราะว่าพ่อค้าอาจจะติดติดภารกิจ ในการถ่ายคลิปหรือ ทำการจัดต้นไม้รดน้ำต้นไม้ หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะมาอ่านไลน์ตามปกติ เนื่องจากว่าถ้าพ่อค้าอ่าน ในช่วงที่เวลาที่ทำงานพ่อค้าไม่ได้ถือสมุดไปจดด้วย จะทำให้ พ่อค้าลืมส่งสินค้าให้ลืมส่งบอนสีให้ลูกค้าได้นะครับ ก็ยังไงเพื่อให้ออเดอร์ไม่หลุดก็จะมารับเป็นช่วงๆสำหรับการแจ้งเลขพัสดุนะครับ แต่ขอแจ้งในตอนเย็นหลังสองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง เนื่องจากพ่อค้ามี ภารกิจที่ต้องผสมบอนสีตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีการ รดน้ำเตรียมเตรียมที่จะ ต้นไม้ที่จะทำการจำหน่ายในวันถัดไป สำหรับคุณลูกค้าที่โทรมาแล้วไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองโทรมาอีกสักครั้งหรือสองครั้ง ส่วนลูกค้าที่โทรมาแล้วพ่อค้า ก็รับสายจะบอกว่าโทรกลับก็รออีกนิดนึงบางครั้ง อาจจะถึง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้แต่ว่า พ่อค้าก็จะโทรกลับนะครับสำหรับลูกค้าที่โทรมาแล้วติดแล้ว พ่อค้าเห็นว่า รับสายตอนช่วงนั้นไม่สะดวกก็จะบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับ สำหรับการดูแลบอนสีนะครับในช่วงนี้หน้าร้อนอีกเทคนิคนึงที่จะสามารถช่วยได้ก็คือการขึ้นสแลนสองชั้น ขึ้นสแลนสองชั้นในลักษณะของทางอัญญาบอนสีจะทำการเฉียง สี่สิบห้า องศา ในแนว เฉียงกับดวงอาทิตย์ด้วยนะครับเราจะตั้ง ตู้บอนสี ในแนวตะวัน ในแนวยาวขวางพระอาทิตย์เพราะว่าพระอาทิตย์จะ สามารถให้แดดได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แต่ในส่วนของสแลนที่เราขึ้นเราจะขึ้นเฉียง สี่สิบห้า องศากับแนว พระอาทิตย์เนื่องจากว่าเราเลียนแบบธรรมชาติให้ ร่มของของบอนสีนะไอ้ร่มของสแลนนะครับ ลงมาที่ตู้ของบอนสีเคลื่อนไปเรื่อยๆคล้ายๆกับเมฆวิ่งผ่าน แต่ถ้าเราจะทำการ ขึ้นสแลน ให้เป็นแนวเดียวกับตู้เวลาร้อนก็จะร้อนจัดเวลาเย็น ที่เป็นร่มก็จะร่ม เกินไปนะครับบอนสีของเราที่อยู่ในตู้ตู้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นก็จะไม่แข็งแรงนะครับ เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับชายชนปลูกเป็นกอนี้ สองถึงสาม ต้นนะครับ สองถึงสาม ต้นแบบนี้ให้ไปในราคาที่ให้ไปในราคาหกสิบบาทครับ ชายชน สองถึงสาม ต้นในหนึ่งกระถางหกสิบบาทมีจำนวนน้อยนะครับ มีประมาณสิบกระถาง ในส่วนของชายชนลุ้นนะครับให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับชายชนปะ ชายชนเขียวนะครับไม่ลุ้นนะครับชายชนเขียวสามสิบห้าบาทครับ ลุ่งสุรีครับ แดงๆแบบนี้ลุ่งสุรีเม็ดแดงๆพื้นแดงๆนะครับเม็ดแดงๆพื้นแดงๆลุ่งสุรีให้ไปในราคา สามสิบห้าบาทครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ที่ บอนสีถ้าเราเลี้ยงแดดเยอะๆนะครับจะฟอร์มเตี้ยแต่ถ้า แดดเยอะๆแล้วแรงๆนะครับบอนสีเขาจะเหี่ยวเฉาได้ ดังนั้นควรมีการพรางแสงในเป็นบางช่วง ต้นนี้ครับมีชื่อว่าธิดาแม่กองธิดาแม่กองฟอร์มประมาณนี้นะครับ ให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับธิดาแม่กอง กระถางนี้มีชื่อว่าศิลาเพชรนะครับ ให้ดูไซส์ประมาณนี้พ่อค้าจะให้ดูไซส์กลางๆนะครับไม่ให้ไซส์ดูใหญ่สุด ไม่ไม่ได้ให้ดูไซส์ใหญ่สุดเดี๋ยวถ้าไซส์ใหญ่สุดหมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่า ไม้ไม่ตรงปกนะครับเดี๋ยวเราให้ดู ไซส์กลางๆสำหรับลูกค้าที่ได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ถือว่าเป็นกำไรของลูกค้านะครับ เพราะถ้าให้นำเสนอไซส์ขนาดนี้แล้วลูกค้าพอใจนะครับ ได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ลูกค้าก็ต้องชอบ ศิลาเพชรให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ ลำดับต่อมานะครับเป็นเทพดารานะครับเทพดาราไซส์แบบนี้ครับบอนกาบกาบสวยๆแบบนี้สีออก แดงอมชมพูแบบนี้นะครับ ส่งใบสวยๆเทพดาราให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ ต้นนี้เป็นบอนกาบนะครับบอนกาบมีชื่อว่าแหลมทองนะครับก็จะมี ด่างที่ กาบของเขานะครับ แหลมทอง ไซส์นี้ให้ไปในราคา สามสิบห้าบาทครับแหลมทองสามสิบห้าบาท ตัวนี้มีชื่อว่าง้าวกวนดูนะครับ ใบยาวๆแบบนี้เลยง้าวกวนดู ง้าวกวนดูให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ กระถางนี้นะครับ มีชื่อว่ากวนอูนะครับกวนอูกับง้าวกวนดู ใบเหมือนกันนะครับสีเหมือนกันแต่ลักษณะทรงใบไม่เหมือนกัน กวนอูต้นนี้ให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับไซส์แบบนี้เลยครับ ตัวนี้มีชื่อว่าเทพอักษราครับเทพอักษราให้ดูสิ ใบของเขานะครับ โทนสีประมาณนี้ครับเทพอักษราให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ ต้นนี้มีชื่อว่าเต่าเรียกทรัพย์นะครับเป็นตระกูล ชื่อมงคลนะครับ เต่าเรียกทรัพย์ ใบของเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกระดองเต่าโค้งๆลงนะครับแล้วก็เป็น ลักษณะสันๆเหมือน ตาข่ายที่อยู่บนหลังเต่า เป็นบอนกาบนะครับไซส์นี้ให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ ไซส์นี้เป็นบอนด่างนะครับเทวาสุวรรณเป็นบอนด่าง ก็จะโตช้านิดนึงนะครับสำหรับบอนด่าง เนื่องจากว่าสีเขียวที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงนะครับมีน้อย เมื่อเทียบกับลำต้นเขาจึงโตได้ช้ากว่าบอนสี ทั่วๆไป เทวาสุวรรณ ให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับเทวาสุวรรณมีกระถางเดียวครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเทพสายลุงครับ ให้ดูเทพสายลุง ความสวยๆแบบนี้นะครับ ความสวยๆย้ายบ้านเขายังแข็งแรงดีอยู่แต่ถ้าฟอร์มสูงกว่านี้ย้ายบ้านเขาจะมีการลักษณะการ เหี่ยวการเฉานะครับเวลาที่เราแกะออกจาก ที่เราแพ็คไปให้แล้วทำการตั้งที่ข้างนอก ถ้าสูงมากเขาจะเหี่ยวจะเฉาต้องใช้ไม้ประคองไว้ เป็นธรรมดาของการย้ายบ้านของบอนสี ถ้าเราไม่ใช้ไม้ประคองเขาก็จะเสียทรงไปเลย แต่ถ้าเราใช้ไม้ประคองไว้ในตอนที่เราแกะแรกๆ แช่น้ำแล้วแข็งแรงดีเขาก็จะสวยงาม ฟอร์มกอสวยๆ เทพสายรุ้งให้ไปในราคา ห้าสิบบาทครับ เทพสายรุ้งให้ไปในราคา ห้าสิบบาท ลำดับต่อมานะครับ เป็นใบกลมๆใบทรงถ้วยแบบนี้นะครับ ใบทรงถ้วยแบบนี้ เป็นลูกไม้ที่ทางเราเก็บไว้นะครับ ลูกไม้ เอ สี่สิบสอง ให้ไปในราคา สามสิบห้า บาทเช่นกันครับ เอ สี่สิบสอง ราคา สามสิบห้า บาท ลำดับต่อมานะครับ ลูกไม้ลายปลาคาร์ฟนะครับ ลูกไม้ลายปลาคาร์ฟแบบนี้เลยนะครับ เอ สี่สิบสาม นะครับ เอ สี่สิบสาม ให้ไปในราคา สามสิบห้า บาทครับ ลูกไม้ลายปลาคาร์ฟ กระถางนี้มีชื่อว่าธาตุบางแก้วหน้าชมพูแบบนี้เลยนะครับธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วให้ไปในราคา ห้าสิบ บาทครับ หน้าชมพูธาตุบางแก้วหน้าชมพู ห้าสิบ บาท ถ้าตู้เราไม่ร้อนนะครับ ใบข้างล่างไม่ตกเร็ว เขาก็ได้ฟอร์มกอที่หนาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าอาหารดีเขาก็จะเจริญเติบโตดีเช่นกัน ถ้าเราตั้งชิดกันเกินไปเขาก็จะยืดสูง งั้นควรตั้งกระถางให้ห่างพอดีธาตุบางแก้วราคา ห้าสิบ บาทครับสำหรับต้นนี้ครับมีชื่อว่าเรนูนคร เรนูนครเป็นไม้ด่างนะครับ ขอบใบเป็นสีออกแดงนะครับ มีขอบใบกระดูกสะดือนะครับ กระดูกตรงสีสะดือสีดำ ก้านใบแข็งแรงแบบนี้ ถ้าก้านใบใหญ่ๆแข็งแรงแบบนี้นะครับ ถึงเวลาไปถึงลูกค้าแล้วมันมีการอ่อนการเหี่ยว ใช้ไม้ค้ำช่วยเขานิดนึง หลังจากนั้นเมื่อเขาฟื้นตัวนะครับ เขาก็จะอยู่ในรูปทรงนั้น เรนูนครให้ไปในราคา หกสิบ บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่ารัตนมณีนะครับ รัตนมณีไซส์ประมาณนี้นะครับ ไม้ทุกตัวที่เราจำหน่ายนะครับ มีจำนวนสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าไอ้ต้นเล็กต้นใหญ่ขอดูต้นไม้ได้นะครับ รัตนมณีให้ไปในราคา ห้าสิบ บาทครับสำหรับต้นนี้ครับมีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทอง ไซส์ประมาณนี้นะครับ สาลิกาลิ้นทอง สาลิกาลิ้นทองพ่อค้าให้ไปในราคา ห้าสิบ บาทครับ สาลิกาลิ้นทอง ราคา ห้าสิบ บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเมืองนครทุม เมืองนครทุมเป็นไม้กัดสีครับ ให้ไปในราคา สามสิบห้า บาทครับ ตัวนี้มีชื่อว่าเมืองอุดรครับ เมืองอุดรรากล้นๆแบบนี้เลยนะครับ เมืองอุดร เมืองอุดรให้ไปในราคา สามสิบห้า บาทครับ เมืองอุดรให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับเมืองอุดรห้าสิบบาท สำหรับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าตะละแม่กุสุมาความสูงประมาณนี้นะครับสิบห้าเซน รากเดินดีตะละแม่กุสุมานะครับให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ ต้นนี้ครับมีชื่อว่ามณีวาสนามณีวาสนาเป็นไม้ ด่างออกสีชมพูแบบนี้นะครับต้นที่ด่างหกสิบบาทครับ สำหรับไม่ ยังไม่ด่างนะครับ สี่สิบบาทครับ แจ้งเข้ามาได้เลยครับชอบด่างหรือไม่ด่าง หกสิบ สี่สิบครับด่างหกสิบไม่ด่างสี่สิบสำหรับต้นที่ยังไม่ด่างนะครับก็สีประมาณนี้มณีวาสนา ไม่ด่างนะครับสี่สิบบาท ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสมประสงค์นะครับสมประสงค์ มันด่างลายปลาคาร์ฟนะครับ ต้นนี้ให้ไปในราคา สามสิบห้าบาทครับสมประสงค์ให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าวาสนาดี ยังไม่แดงแบบนี้นะครับให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ วาสนาดีเขียวนะครับสามสิบห้าบาท วาสนาดีครับต้นนี้สีแดงนะครับให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ วาสนาดีให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ ต้นนี้เจ้าจักรพรรดิครับเจ้าจักรพรรดิด่างห้าสิบบาทครับเจ้าจักรพรรดิด่างห้าสิบบาท เจ้าจักรพรรดิตัวไม่ด่างนะครับสามสิบห้าบาท ตัวไม่ด่างสามสิบห้าบาทรากเดินดีแบบนี้ทุกๆกระถางนะครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเดือนกันยายนครับเป็นตับเดือนตับเดือนจะเป็นใบกลม เดือนกันยายนครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา ห้าสิบบาทครับตับเดือนราคาห้าสิบบาทเดือนกันยายน เดือนมกราคมครับ ตับเดือนเดือนมกราคมตับเดือนจะเป็นเดือนตับเดือนจะเป็นใบกลมๆแบบนี้นะครับเดือนมกราคม ให้ไปในราคาห้าสิบบาทเช่นกันครับ กระถางนี้มีชื่อว่ารักแท้ครับสีชมพูสวยๆแบบนี้รักแท้ ให้ไปในราคา รักแท้ให้ไปในราคาสี่สิบบาทครับ ต้นนี้มีชื่อว่ามงคลปฐมครับมงคลปฐมเป็นบอนด่างแบบนี้นะครับมี ทั้งแบบฮาฟๆด้วยนะครับ มงคลปฐมไซส์นี้ให้ไปในราคา มงคลปฐมให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ มงคลปฐมห้าสิบบาท ต้นนี้มีชื่อว่าอสงไขยครับอสงไขยให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ อสงไขยห้าสิบบาท ต้นนี้อสงไขยไม่ป้ายนะครับเจ้าพญานาหมื่นให้ไปในราคา สามสิบห้าบาทครับเจ้าพญานาหมื่นให้ไปในราคาสามสิบห้าบาท
โอ้มันไม่ดีด้วย
กระถางนี้มีชื่อว่านางรากสดเทวีนะครับแดงป้ายแดงๆแบบนี้นะครับแดงๆเขียวๆนางรากสดเทวีป้ายแบบนี้ให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ นางรากสดเทวีป้ายแบบนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาท โดยส่วนใหญ่ไม้ที่สูงประมาณนี้รากล้นกระถางแล้วพร้อมที่จะอัพไซส์กระถางนะครับพักไว้ที่บ้านสัก สองถึงสาม วันถ้าไม่เหี่ยวไม่เฉาสามารถอัพไซส์กระถางได้เลยถ้าเหี่ยวเฉานะครับ แสดงว่าเขายังพักตัวปรับตัวเข้ากับน้ำหรืออากาศที่บ้านยังไม่ได้ ให้ทำการ เลี้ยงดูต่ออีกสักระยะหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับถ้าเขาฟื้นตัวดีแล้ว ค่อยทำการอัพไซส์กระถาง สำหรับนางรากสดเทวีป้ายน้อยป้ายช้านะครับ ให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับป้ายน้อยป้ายช้า สามสิบห้าบาทครับ ดารานพรัตน์แผงแดงนะครับ ดารานพรัตน์แผงแดงหรือทิพปาลีนะครับให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ ดารานพรัตน์เช่นกันนะครับขอบสีเขียวแบบนี้นะครับให้ไปในราคา สามสิบห้าบาทครับ ดารานพรัตน์ เขียวๆแบบนี้ แดงขอบเขียววันนี้ครับสามสิบห้าบาทครับ เจ้าปอแก้วครับใบกลมๆลายปลาครับสวยๆแบบนี้ให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ เจ้าปอแก้วให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ เพชรบ้านปทุมไม่ป้ายครับให้ไปในราคาสามสิบห้าบาท เพชรบ้านปทุมไม่ป้ายให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ ต้นนี้มีชื่อว่าเท้าพันตานะครับเขาจะเป็นเม็ดสี ตามใบทั่วใบนะครับเป็นคล้ายๆลักษณะตานะครับมี หลายๆเม็ดในใบนะครับเป็นพัน จึงมีชื่อว่าเท้าพันตาครับกระเท้าพันตาให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ เท้าพันตาสามสิบห้าบาท กระถางนี้มีชื่อว่ายักษ์ปักหลันครับยักษ์ปักหลันให้ไปในราคา ห้าสิบบาทครับไม้ตระกูลยักษ์ตระกูลลิง สามสิบห้าบาทครับ ต้นนี้มีชื่อว่ามณีเมฆขลาเป็นบอนกาบนะครับกาบสวยๆแบบนี้ฟอร์ม สวยๆแบบนี้นะครับรากเดินทั่วกระถางแล้ว มณีเมฆขลาให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับมณีเมฆขลาห้าสิบบาท ต้นนี้มีนามว่าหนุมานหักด่านครับกัดสีมาแล้วนะกัดลายมาแล้ว กระถางนี้ไซส์นี้นะครับให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับหนุมานหักด่านห้าสิบบาท ต้นนี้ครับชื่อว่าเพชรเมืองนนท์เพชรเมืองนนท์ ด่างแบบนี้นะครับเพชรเมืองนนท์ให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับเพชรเมืองนนท์ด่างห้าสิบบาท ปลายฝนครับต้นนี้มีชื่อว่าปลายฝนก็กัดสีสวยๆประมาณนี้นะครับกัดสีมาแล้ว ปลายฝนต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับสูงกว่าไซส์ กระถางแล้วเลิกรากก็ ทะลุมาแล้ว ปลายฝนไซส์นี้ให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทครับ ปลายฝนสามสิบห้าบาท หนุมานประสานกายป้ายสวยๆแบบนี้นะครับให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับ หนุมานประสานกายป้ายสวยๆห้าสิบบาทครับ สำหรับวันนี้ คลิป อี พี ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับขอขอจบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับบอนสีที่อยู่ในตู้กับนอกตู้ต่างกันยังไงนะครับบอนสีที่อยู่ในตู้ เอาไว้เพาะและขยายพันธุ์ และให้ทำให้ต้นเล็กแข็งแรงนะครับ สำหรับบอนสีต้นใหญ่นะครับการอยู่ในตู้ทำให้เขายืดเขาสูงไม่สวยงาม และต้องควบคุมดูแลอุณหภูมิให้เขาด้วย ต้องใช้ ต้นทุนที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเนื่องจาก ตู้ และก็ การควบคุมอุณหภูมินะครับ จะมีค่าใช้จ่าย ในส่วนที่เราเลี้ยงนอกตู้นะครับสามารถเลี้ยงแบบนี้ได้เลยครับวางกับพื้นหรือ จานรองน้ำก็ได้ ค่าใช้จ่ายก็จะไม่สูงเท่าไหร่ และข้อดีของเขาคือเขาปรับสภาพได้ ถ้าร้อนมากๆเขาก็จะปรับตัวในส่วนของเขา ถ้าเราให้น้ำในปริมาณที่พอดี แสงนะครับก็ ควบคุมแสงโดยการใช้สแลนอย่างเดียว ส่วนเรื่องน้ำเราก็ลดน้ำตามปกติ เรื่องดินเรื่องอะไรเหมือนกันครับแต่ถ้าอยู่ในตู้ถ้าในจังหวะที่ร้อนมากๆนะครับ เราต้องทำการเปิดตู้รีตู้หรือขึ้นสแลนเพิ่มก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นออกมา นอกจากค่าใช้จ่ายในการทำตู้ ดังนั้นนะครับบอนสีสวยๆอยู่นอกตู้แบบนี้ ได้แสงเยอะๆใบใหญ่ๆนะครับ ได้แสงเยอะๆใบใหญ่ๆแบบนี้ ในส่วนของชุดนี้นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนดินนะครับดินได้เข้า เกือบปีที่สองแล้วนะครับก็ใบใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวรอช่วงหน้าฝนฝนตกมาก็จะใหญ่มากกว่านี้นะครับสำหรับใบของแต่ละต้น ตอนนี้เราทำการรดน้ำตามปกติก็คือทุกวันรดทุกวัน ก็ ปริมาณน้ำที่ลดนะครับก็คือ ถ้าเป็นการฉีดสายยางนะครับจะเห็นว่า ขอบของกระถางเขาจะมีเส้นไว้ให้นะครับ เราปลูกต่ำกว่าเส้นนิดนึงเราก็ ลดเต็มกระถางนี้ก็พอ เดี๋ยวเขาจะซึมลงไปเองนะครับ พอเขาซึมลงไปเขาก็จะไปสร้างความชุ่มชื้นอยู่ด้านล่าง ถ้าเราต้องการน้ำเยอะน้ำน้อยนะครับสามารถปรับความสูงของดินได้ ถ้า ลดปริมาณดินลงไปก็จะเก็บน้ำได้เยอะขึ้นมาอีกนิดนึง หรือเราลดผ่านๆก็สามารถทำได้เช่นกัน ถ้า ต้นไม้อย่างอื่นที่ไม่ใช่บอนสีที่ไม่ชอบ ไม่ชอบน้ำเราลดน้ำน้อยๆหรือเราทำ เป็นโขดสูงขึ้นมา ลดน้ำปุ๊บให้น้ำไหลออก แบบนี้ก็ทำได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้ อี พี ที่สามร้อยสี่สิบเอ็ด ใครชอบต้นไหนนะครับ จดชื่อแจ้งมาเดี๋ยวพ่อค้าแจ้งราคาไปให้หรือว่า จดชื่อและจดราคาแจ้งมาที่พ่อค้าได้เลยเดี๋ยวพ่อค้าจะสรุปยอดให้อีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ